ถ้าผมถามว่า The Shining คือหนังเกี่ยวกับอะไร หลายคนคงตอบว่ามันคือเรื่องของพ่อนักเขียนตกอับที่พาลูกเมียไปเฝ้าโรงแรมหิมะ และค่อยๆเป็นบ้าเพราะผีสิง ก็นั่นแหละมันคือสิ่งที่เราเห็นในหนังเนาะ แต่คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมหนังเรื่องนี้เนี่ยถึงถูกยกย่องว่าเป็นสุดยอดหนังสยองขวัญที่ดีที่สุดตลอดกาล ทั้งที่มันเนี่ยแทบไม่มีฉากตุ้งแช่ ทำไมความสยองของมันถึงกัดกินความรู้สึกของเราลึกกว่าหนังผีทั่วไป คำตอบก็มาจากชายคนนี้นะครับ Stanleykubrick เขาผู้กำกับที่ชื่อว่าโคตรบ้าความสมบูรณ์แบบ ทุกแก้วกาแฟทุกรูปภาพบนผนัง หรือแม้แต่สีของเสื้อผ้าล้วนถูกวางแผนมาอย่างดี ดังนั้นจึงเป็นไปได้ไหมว่า สิ่งที่เราคิดว่าเป็นความผิดพลาดหรือฉากหลังในหนังเรื่องนี้ จริงๆแล้วมันคือข้อความลับที่เขาซ่อนเอาไว้ ในวันนี้ผมจะพาคุณกลับมาที่โรงแรม Overlook อีกครั้ง ไม่ใช่ในฐานะแขกผู้เข้าพัก แต่ในฐานะพยานของประวัติศาสตร์เลือด The Shining ก็มีทฤษฎีมากมายเนาะ และหนึ่งในนั้นที่ผมจะเล่าในวันนี้เนี่ยคือทฤษฎีที่มีน้ำหนักที่สุด และน่ากลัวที่สุดของหนังเรื่องนี้ คือทฤษฎีที่ว่า The Shining ไม่ใช่แค่หนังผี แต่มันคือคำสารภาพบาป ถึงการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวอินเดียนแดง เพื่อสร้างชาติอเมริกา ช่อง Art Talkative The Movie เนี่ยหลายคนเนี่ยพอรู้ว่านี่คือช่องแยกจาก Art Talkative หลักเนาะ ที่ปกติช่องนั้นเนี่ยผมจะเล่าเรื่องที่ niche กว่าเนาะ ก็อดซิลล่าเอยโดราเอมอนเอยหนังไคจูเอยนะครับ และช่องนี้เนี่ยก็จะเล่าเน้นหนังคลาสสิกเนาะ แล้วก็มีช่องอื่นสองช่องที่อยากแนะนำ Art Talkative The Game ตามชื่อเนาะ ก็เหมือนกับช่องนี้นะครับที่ผมจะเล่าประเด็นเกี่ยวเกมผมชอบ The Witcher เอย Command Conquer เอย Cyberpunk เอยนะครับ ถ้าใครชอบเนื้อหาแนวนี้เนี่ยก็ใฝ่ตามช่องนั้นได้ไปดูช่องนั้นได้ แล้วก็อีกช่องหนึ่ง The Text File เป็นช่องที่เน้นแนวลึกลับนะครับ เล่าเป็นแนวไอซ์เบิร์กเหมือนยอดภูเขาน้ำแข็งที่หลายคนเนี่ยเอออาจจะพอรู้เรื่อง แล้วก็ลงไปลึก ลึก ลึกเรื่อยๆ ที่หลายคนเนี่ยอาจไม่คุ้นเคยกัน ซึ่งผมก็ทำหลายแบบเนาะ คลิปติดเอยปริศนา Google เอยปริศนาอินเทอร์เน็ตเอยสถานที่สุดหลอนในประเทศไทยเอยถ้าใครชอบก็ฝากติดตามช่องนั้นด้วยเช่นกัน ก็ขอบคุณท่านที่สละเวลานะครับ เอาละเรามาเข้าเรื่องกัน ก่อนที่เราจะไปส่องหากระป๋องอาหารหรือพรมเช็ดเท้า คูบริกเนี่ยได้วางคำเฉลยเอาไว้ตรงหน้าเราตั้งแต่ต้นเรื่องนะครับ ในฉากสัมภาษณ์งานนี้ ถ้าเราฟังผ่านๆมันคือการบรีฟงานตามปกติ แต่ลองฟังสิ่งที่ออลแมนผู้จัดการโรงแรมพูดให้ฟังดีๆนะครับ เขาบอกว่าพื้นที่นี้เนี่ยเขาบอกกันว่าตั้งอยู่บนสุสานอินเดียนแดง และผมเชื่อว่าพวกเขาเนี่ยต้องคอยกันท่าการโจมตีอยู่ แต่ที่พวกเขาเนี่ยกำลังสร้างมัน เป็นเป็นฉากที่ตัวละครออลแมนเนี่ยพูดมันผ่านเลยนะครับ ตอนที่ทัวร์โรงแรมอ่ะ นี่ไม่ใช่แค่เพราะหนังผีสุดสำเร็จ แต่มันคือประวัติศาสตร์อเมริกาฉบับย่อ โรงแรม Overlook ที่สวยงาม หรูหรา และยิ่งใหญ่ ถูกสร้างทับลงบนซากศพของชนพื้นเมือง แต่ที่น่ากลัวกว่านั้นคือน้ำเสียงของอัลแมนนะครับ เขามองว่าการที่คนงานก่อสร้างต้องไล่ฆ่าฟันกับเจ้าของพื้นที่เดิม มันเป็นเพียงอุปสรรคเล็กๆทางธุรกิจ นี่คือสัญลักษณ์ของสังคมอเมริกันสมัยใหม่ ที่สร้างความเจริญรุ่งเรือง ทับลงบนบาดแผลในอดีต และเลือกจะเมินเฉยต่อที่มาของมัน และก็ว่าเลือดเหล่านั้นมันไม่เคยหลั่งริน โรงแรม Overlook จึงไม่ใช่แค่โรงแรม แต่มันคือประเทศอเมริกา เมื่อรากฐานคือสุสานของประกอบฉากทุกชิ้นโรงแรมจึงกลายเป็นเครื่องเตือนใจ และเชื่อเถอะว่าคูบริกเนี่ยไม่ได้หยิบของมาวางมั่วๆแน่ สังเกตกระป๋องผงฟูยี่ห้อคาลูเมตที่วางเรียงรายอยู่เต็มชั้น วางข้างหลังแดนนี่และฮาโลแลนได้ไหม คำว่าคาลูเมตเนี่ยหมายถึงกล่องยาสูบแห่งสันติภาพของชาวอินเดียนแดง แต่ดูสิ่งที่เกิดขึ้นในหนังบวกกับโลโก้รูปหัวหน้าเผ่าบนกระป๋องสิ มันคือตลกร้ายที่เจ็บแสบ สัญลักษณ์แห่งสันติภาพถูกลดทอนค่าลง ให้กลายเป็นแค่สินค้าอุปโภคบริโภค วางกองอยู่ในโรงแรมที่สร้างบนเลือดของพวกเขา นี่อาจเป็นการบอกใบ้ว่า สัญญาแห่งสันติภาพได้ถูกละเมิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่ใช่แค่นั้น ลองมองไปรอบๆโรงแรม ลวดลายพรม งานศิลปะบนผนัง ของตกแต่งเกือบทั้งหมดล้วนเป็นศิลปะของชนเผ่านาวาโจและอาปาเช่ เมื่อโรงแรม Overlook นั้นกำลังประดับประดาร่างกายของตัวเองด้วยวัฒนธรรมของคนที่มาสังหาร เหมือนนายพรานที่เอาหัวสัตว์มาแขวนโชว์บนผนังบ้าน มันสวยงามแต่โหดร้าย สิ่งเหล่านี้ไม่ได้ตะโกนบอกเราเสียงดัง แต่มันจ้องมองตัวละครและคนดูอยู่เงียบๆในทุกฉาก เหมือนวิญญาณของเจ้าของเดิมที่ไม่เคยจากไปไหน และแล้วเราก็มาถึงฉากที่ทุกคนจำได้ดีที่สุด ลิฟต์เลือด นี่หนังผีทั่วไป เลือดอาจไม่ถึงความตายของใครสักคน แต่ปริมาณเลือดที่มหาศาลขนาดนี้ มันไม่ใช่อาชญากรรมระดับบุคคล แต่มันคือการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ถ้าเรายึดตามทฤษฎีว่าโรงแรมนี้เนี่ยคืออเมริกา เลือดที่ทะลักออกมาจากลิฟต์ก็คือเลือดของชนพื้นเมืองนับล้านที่ถูกกดทับ ฝังกลบ และลืมเลือนไว้ใต้รากฐานของประเทศนี้ ลิฟต์คือกลไกที่พาจากที่ต่ำขึ้นสู่ที่สูง สิ่งที่มันกำลังทำนั้นคือการสำรอกความจริงที่อยู่ใต้ดินนั้นขึ้นมาบนผิว ไม่ว่าโรงแรมจะพยายามตกแต่งให้สวยหรูแค่ไหน ไม่ว่าจะปูพรมทับหรือทาสีใหม่ แต่ประวัติศาสตร์เลือดไม่เคยหายไป และมันรอวันที่จะระเบิดออกมา และตอกย้ำว่าความเจริญที่เราเห็นสร้างขึ้นมาจากอะไร มันคือเสียงกรีดร้องของวิญญาณที่ถูกลุกลาน ที่ไม่มีกำแพงใดๆจะกั้นขวางได้อีกต่อไป แล้วแจ็คทอร์เรนซ์ล่ะ เขาเป็นใครในสมการนี้ ในมุมมองของประวัติศาสตร์เนี่ย แจ็คคือตัวแทนของผู้ล่าอาณานิคม หรือชายผิวขาวผู้กุมอำนาจ จะเห็นว่าแจ็คเนี่ยหมกมุ่นอยู่กับหน้าที่และความรับผิดชอบต่อโรงแรมมากจนเกินเหตุราวกับว่าถูกปลูกฝังมา จุดพีคอยู่ที่บทสนทนาในบาร์ เมื่อผีบาร์เทนเดอร์ลอยพูดถึงบุหรี่ที่ชวนขนลุกว่า White Man Bourbon dialogue ที่แจ็คพูดเนาะ White Man Bourbon นี่คือคำขวัญในยุคล่าอาณานิคม ที่ใช้อ้างความชอบธรรมในการเข้าไปยึดครองและสั่งสอนชนพื้นเมือง ที่พวกเขามองว่าด้อยกว่า เมื่อแจ็คจับขวานไล่ล่าลูกเมีย มันจึงไม่ใช่แค่ความบ้าของพ่อคนหนึ่ง แต่มันคือภาพสะท้อนของอำนาจรัฐ ที่พร้อมจะใช้ความรุนแรงกวาดล้างใครก็ตามที่ขัดขวางระเบียบของโรงแรมหรือประเทศ แจ็คยอมขายวิญญาณเพื่อแลกกับการที่เป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ เป็นผู้ดูแลตลอดไป แม้จะต้องแลกด้วยชีวิตของครอบครัวตัวเองก็ตาม และหลักฐานที่สุดท้ายคือภาพสุดท้ายของหนัง เราเห็นแจ็คยืนยิ้มอยู่ท่ามกลางฝูงชนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด แต่สิ่งสำคัญที่สุดไม่ได้อยู่ที่หน้าเขา แต่อยู่ที่วันที่ด้านล่างนะครับ งานเต้นรำวันที่ สี่ กรกฎาคม ทำไมต้อง สี่ กรกฎาคมอ่ะ ทำไมต้องเป็นวันประกาศอิสรภาพของอเมริกา คำตอบก็อาจจะเจ็บปวดเนาะ เพราะวันเกิดของชาติอเมริกาเนี่ย คือวันที่เราเฉลิมฉลองชัยชนะบนความพ่ายแพ้ และสูญสิ้นเผ่าพันธุ์ของเจ้าของแผ่นดินเดิม แจ็คทอร์เรนซ์ในรูปภาพนั้นดูมีความสุข เพราะเขาได้เป็นส่วนหนึ่งของผู้ชนะ เขาได้ถูกกลืนกินเข้าไปในประวัติศาสตร์ของโรงแรมของอเมริกาอย่างสมบูรณ์แบบ เขาไม่ได้เป็นบ้า เขาแค่กลายเป็นอเมริกันชนที่แท้จริง ตามนิยามของโรงแรมนี้ต่างหาก The Shining จึงไม่ใช่แค่เรื่องผีหลอกวิญญาณหลอน แต่มันคือคำสาปของความทรงจำ คำสาปที่บอกว่า ตราบใดที่เรายังเลือกที่จะเมินเฉยต่อบาดแผลในอดีต ตราบใดที่เรายังสร้างความเจริญทับระเบิดสร้างศพโดยไม่สำนึก ลิฟต์จากเลือดนั้นก็จะยังคงไหลรินอยู่ใต้พรมตลอดไป